ต้องรอติดตามในซีรีส์เรื่องนี้ จากการเขียนของเอมอรตลกสาวลอยส่งครับสำหรับซีรีส์หมอลำเรื่องนี้นะฮะสิสนุกสนานส่ำใดพี่น้องต้องรอติดตามในสำหรับช่วงนี้นะครับเมื่อนี้สคริปต์นะครับการแสดงบนเวทีผมแม็กนารินพิธีกรปากหวานนะครับผู้ดูแลเรื่องสคริปต์นะครับอันใดบ่ดีบ่งามหรือว่าบ่ถือบ่ต้องหรือบ่ถือเอิกถึกใจพี่น้อง ติชมมาหาใดเพื่อเฮาสิได้นำไปพัฒนาปรับปรุงนะครับในหยองศิลป์ EP ต่อไปนะครับกำลังใจจากพี่จากน้องครับคือสิ่งสำคัญ ขอบพระคุณมาไล่สุบาทจากพี่น้องที่มอบให้ศิลปินมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่เดินทางไม่มาในสตูดิโอนะครับมาเป็นกำลังใจกับลูกหลานทีมศิลปินจากระเบียบวาทะศิลป์พร้อมโดยครอบครัวหยองศิลป์ในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้กันนะครับ สวัสดีเจ้แม่มือเอาตังค์สเกินโอ้ยเอากลางร้านสะก่อนโอ้ยเจ๊
มา
เฮ็ดหยังหน่อยเนี่ย
ตั้งร้าน
ตั้งร้าน
จ้า
ร้านหยังหน่อยเนี่ย
ตามสั่ง
ตามสั่งเปิดเดี๋ยวพี่น้องโอ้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 
โอ้ย
ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณหลายๆตามแล้วเออตามสั่ง
ตามไปหนี จะฝ้าวมาสั่งเด้อจัดร้านบ่ทันแล้ว
โอ้ยข่อยหิวข้าวสั่งบ่ได้ตี
พูนออกไปกินอยู่หน้าบ้านพูน
เอาแม่ค้าซื้อมาจังไหนมาให้เถอะหน่อยเนี่ย
เจ๊อึ้งจ้า
เจ๊เอื้อง
พี่น้องสวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงระเบียบผู้จักเบิด
รู้จักเบิดเลยนี่
จ้า
เออโอ้ยเราจะเป็นยากขายซะนะเจ๊
จักหน่อยจังมาสั่งเด้อ
เออผมไปเปลี่ยนชุดครั้งหนึ่งสิมาสั่งไม่ดอกเอา
เสร็จละโอ้ยยากแต่น้ำตั้งร้าน ลูกสาวก็จักว่าไปตายทั้งไหนเป็นหยังจังว่ามาซอยเมียเปิดร้านเปิดซองทับพี่ทับพี่เอ้ย
โอ้ยแม่
เอามึงสินอนให้ตะเวนเลียดากมึงผุดตีลุกขึ้นมาตั้งร้านซอยเมียก่อน
โอ้ยตื่นขึ้นมาเจ้าก็มีแต่จอมไม่ข่อยเนาะแม่
ฟังโลดพี่น้องเบิ่งมันถือ
คันผู้บ่าวไทยบ้านเขาเจ้ามาได้ยินนั่นเขาสิคิดว่าข่อยเป็นคนจังใดแม่คันเจ้าบ่อยากอาย เจ้าก็ย่านข่อยอยากอายแน่
มันสิให้เขาคิดว่าเป็นคนจังไดกะกูเว้าความจริง มันเป็นความจริงที่แม่เว้านี่นะนี่เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายนี่ตั้งร้านค้าขายนี่มาซอยแม่เนี่ยเป็นหยังหึ
แม่ เจ้าก็จมให้แต่ผู้อื่นเนาะแล้วบ่เบิ่งเจ้าของ เอาเงินไปซื้อเลขที่ละ4,000 5,000พุ่นน่ะปัญญามนั่นว่าแต่เจ้าของขาดทุน เบิ่งแนวเพิ่นเอาไปลงทุนแน่อุ้ยซื้อ10เทื่อก็บ่ถึง10เทื่อดอกเจ้า
เอา มื้อนี้แห้งมื้อแรกออกอีปอบนี่มาปากบ่ดีคักแต่เศร้าเถอะ
กะแม่นบ่ล่ะ
เอามึงเว้าดีๆเด้อมึงเว้าดีๆเด้อมึงจะมาสีก้นควบกูปั๊บปั๊บปะนั่นเด้อเกิดมือบ้านนี่แม่
เป็นหยังล่ะแม่
แม่มึงเด้อนี่แม่มึงเด้อเนี่ย
โอ้ยแม่ เจ้ากับแม่ข่อยนั่นล่ะแล้วผู้ใดบอกให้เจ้าเกิดต้อนข่อยล่ะ ถ้าเจ้าเกิดรุ่นข่อยเจ้าก็เอิ้นข่อยว่าแม่เหรอตัวอุ้ยจะแม่นข่อยงืดเนาะคุณนายดีก็ได้
เอาปากบ่ดีคักแท้นี้มึงสินี้ไปตายใช้กับไปเด้อกูสิขายของเด้อมือนี่แห้งมือเล็กออกกูแห้งบ่อยากอารมณ์เสียแต่เศร้านี่
แล้วเจ้าปลูกข่อยเฮ็ดหยังอู้ ตายแล้วปลูกออกมาซ้ำนี่หนึ่ง
เอาลูกบ้านลูกเมียงเอ้ยมันเป็นคือลูกข่อยบ่มาเป็นตาสร้างกระดอกกระเดียแท้ ตามสั่งเด้อค่ะตามสั่ง
โอ้ย หิวเขา เจ๊ครับ เอา
บ่เจ๊บ่พร้อมค่ะเจ๊บ่พร้อมเอา
กะเพราไข่ดาวนะครับจานหนึ่งเร็วๆนะครับผมหิว
กะเพราไข่ดาวไปนั่งขาก็เด้อเจ๊จัดร้านบ่ทันแล้ว
ครับ
เช็คเช็ค อยากเอิ้นอายว่าของใหญ่ แต่เอิ้นบ่ได้ หำอายมันนิดเดียว เคยถึกสีจำจำอยู่หลายครั้งหัวใจห่อเหี่ยว หำอายมันนิดเดียวน้องเห็นแล้วจากกะชี
ปาดค่ะ
เจ๊ มาเป็นตาซื่อบ่ล่ะ อุ้ยคือขยันขันแข็งเปิดร้านแต่เช้าแต่เช้าแต่เป็นตาล่ำเป็นตารวยแท้
จักตัวเห็นนี่ละละ ค้าขายเนาะ เปิดสวยผู้ใดสิมาซื้ออยู่หัน
ให้ถามอย่างเนี้ยเป็นอย่าง โอ้ยแดกหาอยู่หัน เว้ากับลูกค้าก่อนนี่
มันคือบ่ค่อยนัวปานไหนวะสิมึงดู
โอ้ย มันตอนไงแท้ โอ้ยเอาโอ้ย เราไปใส่บอลเก่าอยู่
ได้กินบ่นี่
ไม่หยัง
ผัดกะเพราใส่ปีบ
เอาคือบ่มีหมอมีไหคือเขา
เอาไฟกันอยู่ในช่วงนี่แหละมันสุมขึ้นไปนี่กะสิฮ้อนไปนี่
ตีโอ้ยบ่ท่านอยากดอกมึงขึ้นนี่เป็นจังได ฝันดีบ่ได้เลขบ่
สิมาฝันดีมาแต่ไส อีทัพพี่มาแต่ไปเที่ยวเดือดๆดื่นๆหันกูข้ายากมาเปิดประตูให้มันตี 2:30แม่ไปเที่ยวมาแม่เบิ่งดู
ลูกก็จะแม่นบ่ดีให้
บ่ดีคักกูก็สิกัดไปนอนเอาเลขคักๆว่าสันถอไป
ข่อยไปมา
ฮอดบ่หลับบัดที่นี่ แกล้งพิมพ์ซื่อๆ
อุ้ยเสียดายเนาะข่อยไปมาแต่อุดร ได้เลขดังซ้ำนะ
อี
อ้าว
เอามาบอกเป็นตาสะออนแท้ได้ตัวใดมาละละ
04 กับ 28
คือบอนองวดบางหันกับ05กับ3553
งวดนี้04มีหน้าขายหน้ามีไฮขายไฮไปเลยเอ้า
ที่ เขาสิบ่อันลัดเฮาตี
มันว่าเป็นเลขล้านเจ้า
เอาจักซี่
อาจังไหน
สิสนใจน้ำอยู่ว่าสั่นต่อไปกูสิทุ่มแม่มันคักๆหลุดก่อนตัวเล็กก่อนละ
04
04 28ตัวเป็นผีคือเป็นคน
28เอ้า กูเป็นผีหรือเป็นคน เอาไม่ก็บ่ดังอีนี่ก็ได้
กลัวมึงก็คือผีอยู่เด้เนาะ
ว้าย มานำกันเข้าห่างกันเนี่ย
เออมึงก็งามนั่นน่ะไปบอกน้อง
คน
โอ้เป็นคน
จ้า
สิได้ซื้อเลขถือสนอกพ่อโบราณเพิ่นบอกว่าผีบอกลงคนบอกคืน คัน04ก็สิซื้อเพิ่มขึ้นอีกแต้มหนึ่ง
เป็นตัวไหน
18
มันคือไก่ไปไก่แท้
ไก่พอตี05มันก็ออกแล้วเดี๋ยวว่าหันเนาะ
ตี
เอา06ก็ได้เนาะ06 05 04ไล่ลงมาโหลดเลขพี่บ้าออกแต่ตัวเก่าตัวย่ำนี่ ทุ่มสุดตัวว่าสันต่อไป
คันถือมึงเลี้ยงเข่าคนเด้อ
บ่ต้องห่วงกูสิเช็ดลงพัดแจกไปเลยมาสั่นต่อไป <laughs> แต่ว่าได้เลขดีครับอยู่ดิงวดก้อนนี่ตกก็ได้ตัวดีว่าเป็นตี
ตัวไหน
เอาหาสามตัวมาบอกเอี่ยหันดิ
ว่าบ่ถือ
เอาตีเอามาแม่กูฝันตีสัน
เจ้ครับ
ฮะ
อันที่ผมสั่งไว้บ่เอาแล้วเด้อครับ อิ่มเลขแล้วครับ อันเดี๋ยวมื้อใดที่เลขบอกเดี๋ยวผมมากินนะครับ
โซกันหลาย
ตั้งแล้วบ่เอาตี
บ่ครับอิ่มเลขแล้วครับ
พ่อกับแม่คือสิบ่มานำเนาะล่ะ
คือว่าจังซั่น
สั่งหาพ่อหาแม่มึงตี
โอ้ยกระทาโดนพวกโดนพวกเจ้าสีเฮ็ด บ่อยู่นี่ล่ะ มื้อใดเลขบอกเดี๋ยวมากินดอก
สัมพ่อเจ้าบ่ได้ขายนั่นล่ะ
ไม่หลุดใจฮ้อน
บ่
ไม่หยัง
เจ้าปากหมา มีเท่านี้ติลูกค้าเฮา
ตัวมาสร้างหยังตีมาส่วนคุยอยู่นี่
มึงอยากได้หยังมึงอยากกินหยังอีนี่
เอา
อาหารตามสั่งไม่เบิดทุกอย่างดิ
เดี๋ยวกูจังออกมากินดอก
ตี
ไปบ้านก่อนบ่ทันได้เข้าบ้านอยู่แหม่
เอาบ่
อืม
โอเคสนับไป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 
เอาจะฟ้าไป
ยัง
มาสร้างกี่หลีตี
บ่มาเว้าเรื่องเลขซื่อ
แต่ง่ายคักเนาะ
เดี๋ยวมาเจเดี๋ยวมา
ๆบ่ได้มากินข้าวมาเว้าเรื่องเลข
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเจ๊เก็บกับข้าวต่อก่อน อันตับตับตับอีตับมันเป็นหอดในบ้านละตี
ไม่ยังไม่ยัง
เอามันขึ้นนั่นไปเถอะ
กูไปแล้วเมื่อกูขึ้นมาเนาะ
จะเฝ้าไป
ไอ้ยังอีก
กูได้เลขดีกว่านั้น
ว้ายตัวไหนอีก
มึงเบิ่งเขาส่งมาบอก
เออ
นี่ยุ่งเอากล้วยล้างบ้านกูไปขูดแป้งเอาซ้อยกันพะนะ
ว้ายไปเอิญอีเชอรี่มาเบิ่งน้ำ
อย่าไปเอิ้นมัน
ไปยัง
มาเอาโต้ซ้อยกูนี่
บ่ได้เอิญมาเบิ่งเลขดอกเอิญมาจมของซอยนี่ล่ะกูว่า ไปไปโอ๊ย
ตำจอเพิ่น
ห้ามข่อยเด้ห้ามเด้ห้าม
อย่างนะ
ก็ว่าห้ามข่อยเด้
เอาต้องห้ามกันเยอะเตี๋ย
ห้ามตัวเนาะ
เอาว่าบนห้ามแล้วมาน้ำกันก็ต้องไปน้ำกัน พุ่นละเนาะ เอา เฮ้ยเฮ้ย มึงสองคน มึงได้กินหนูตายกูบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว หนูตายพ่อมึงเหรอ
เอา
นี่แก เออ นี่ พวกแกจะจบม.3 กันไหมนี่ ทำไมไม่ตั้งใจเรียนกันเลยนะเราเป็นห่วงพวกเธอมากเลยนะ
โอ้ย จะไม่บอกดูนะอีกุยให้
มึงก็เอิ้นหมู่ดีๆเด้ ซื้อปุ๋ยฝ้ายได้ว่ามันกุยให้
ฉันชื่อปุยฝ้ายไม่ใช่กุยให้บอกไทยกูขักรถไหนบอกไทยกูนี่แหละ อันไหนก็เบ้าขึ้นใส่ลายไปสีโคคัก เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวเห็นไหมนี่อยากสดชื่นไหม
ทำไมหรอ
ดื่มสิคะ
ดื่มอะไรครับ
น้ำ
น้ำอีหยัง
เฮ้ยถ้ากูพูดไปกูจะได้ค่าโฆษณาไหมวะ
เอา กูจะรู้เหรอมึงก็ลองพูดดูสิวะ
ไม่เอาดีกว่าเว้ย ไม่ต้องกินมันแล้ว
แล้วแกไม่ดื่มน้ำเปล่าที่โยนไปแล้วแกจะดื่มน้ำอะไรวะ
กูไม่ได้อยากดื่มแล้วกูไม่ได้คอแห้งกูถือมาเฉย
เอาเหรอ เอาว่างหันนี่ อีหลีเนี่ยนี่กินหนูตายอีหลีเนี่ยนี่ บ่เป็น นี่ตีนี่อยู่ทางในบ่นี่
หนูตายอะไรบ้าบอ เพราะมันกินหนูตาย
ก็ได้กินอยู่ไหม
กินยังแม่
ได้กินบ่
กู
แหลมได้กินบ่แหลม
เพราะมันกินหนู
กินหยัง
กูตด
โอ้
โดนมาโลดได้เหรอตดมูตดพวงอ่ะถือว่าทำบุญน้ำกัน
เชื่อหนาเด้อไปกินปั๊บน้ำ <laughs> ไปกินน้ำยาปลาพนมมาไป
เออ
กินมันยังสิได้ดีขึ้น
กันนั้นตัว
ไปกินน้ำยาปลาพนมมา
มันจังสิตดหอม
เพื่อตรวจ
ความหมายประมาณนี้
แม่ไม่ต้องงงผมก็งงคือกัน
เข้าใจบ่
แต่ว่าปรึกษาคุณตะเทียนลูกกันเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ขึ้นตาเลยวะ
ป้าหวานเหรอ
กินยังมาวางแรงนี่
ส้มตำ เชื่อกูไหม
แหลม มึงไปเลิกด่าเพราะดูว่ามันขี่ลักออกแล้วตีนั่น
โอ้ย ฉันเป็นผู้หญิงนะจะมาลวนลามเขาไม่ได้นะพวกเพื่อนไม่ดีนี่ มากินข้าวก่อนเอ้า ใครมาจัดโต๊ะกินใครบวชแล้วนี่ มานั่งก่อนเร็วๆ แม่ โอ้ แม่ค้าไปไหนเนี่ยครับเจ๊งก็เหรอ นี่พวกแกรู้ไหมว่า
เออ
โอ้หน้ามึงขาวมากเลยหยอง ใช้ครีมอะไรวะ
เออกูก็ว่างั้นแหละวะ
เออ โอ๊ยหาต้นน่ะ บักหามเอ้ยเนาะ เอาอย่างนี้
เอายังไง
เขาบอกว่าร้านเจ๊อึ่งอะทำอาหารไม่สะอาด
แล้วให้ซื้อจังไดดีบ้านี่
ก็เราต้องเปลี่ยนร้านอื่นไง เปลี่ยนร้านกินไงมึงจะโง่เลยท็อป ทั้งไม่หล่อทั้งปัญญาอ่อนโอ้ยนี่กูอยากจะพากเลย
กูชื่อกรนะปุยฝ้ายในเรื่องเนี้ย
เออกรกูหลง อะไรนะอันนี้ชื่อไอ้ตู้
แหลม
แหลมเหรอนึกว่าชื่อตู้ พี่ก็ลืมไป นี่
ก็ไม่ใช่ชื่อฟอร์ดเนาะก็เลยเรียกไม่ถูก
เออ
อย่าพูดใจดำแทงใจดำฉันสิ แต่เผื่อฉันรักเขามาจริงจะทำไง เผื่อเขาชอบฉันจริงล่ะ
แม่ไปพวกเขาตายซะ
นี่ เห็นไหม ลูกแกอะไรลูกอะไรลูกยายกีอึ่งอ่ะ มันแรดแรดมาก
แรดแรดคืออะไรแม่
เออ
อะไร
แรดแรดคืออะไรครับ
แรดมาถึงก็แรดแรดแรดมากนะ มึงอยู่
เอาห่อหมกมากินด้วยเหรอ
มุกอย่างนี้มึงก็เล่นเนาะมุกยากๆนี้มึงก็อยากเล่นเจ๊บ
แกนิสัยไม่ดีเลย
อะไร
แกมาหาหลอกเราว่าร้านอาหารที่นี่ไม่อร่อย ที่ไหนได้แกห่อข้าวมากินเหรอ ห่อหมกมากินคนเดียวเหรอ
ตัวเองก็ยังพกข้าวหลามมาเลยเขายังไม่พูดอะไรเลย ข้าวหลามหนองมนน่ะ บ้างเท่าไหร่เลย โอ๊ยบ้าง25ตอนนี้
25ก็บ้าง25ตัว3 อัน 100ตัวมัดรวมกันอันเดียวนี่
นึกว่าอันละ100เอ้ย พูดแล้วขึ้นอยาก พูดแล้วขึ้นอยากทำไมนานเลิกจังเลยนี่ นี่ เออเอียงเอียงส่วนน้ำมูตูบ่นี่ เอียง กวนมาเอินกูโอ๊ยเห็นว่ากูลงว่าไอ้เบิร์ดโอ๊ยเมื่อกี้อย่าพึ่งนะคะคัดออกเมื่อกี้นึกว่าเขาเรียกข้างในนี่เธอ เอางี้แหละปะเราเข้าไป เปลี่ยนเสื้อผ้าไปเที่ยวด้วยกันดีกว่า
ปะ
เอียง
ไปเที่ยว
บักหยองกับบอทองเอียงเดี๋ยวร้านค้าเข้ามาเปิดแล้วไม่ต้องไปแล้ว อีบีออกมาเถอะบี
ไปเจ้ไป
โอ้ยไม่มีความพร้อมหรอมันนี่เนาะ ให้กูไปโจมซอยป่ะนี่ เอา
ไปเจ้
เอาไปท่าแม่เขาบอกเขาไปท่าแม่ไปเดินเขาอยู่ขางเวทีน่ะ